เด็กซ่าเลสเตอร์ขอเสนอสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเริ่มต้นกันที่ แฟนเลสเตอร์โหวตเอาแกรมพอตเตอร์คุมทีมมากสุด สาวกเลสเตอร์ส่วนใหญ่อยากให้แกรมพอตเตอร์มาคุมทีม ต่อจากเอนโซมาเรสกาส่วนเดวิดมอยตามมาเป็นที่สาม แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้โหวตว่าอยากได้แกรมพอตเตอร์มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่มากที่สุด หากต้องเสียเอนโซมาเรสกาให้กับเชลซีจริงๆตามโพลที่จัดบน Fox ถอนหลอกเว็บไซต์ของสาวกจิ้งจอกสยาม มาเรสกาเพิ่งเข้ามาคุมเลสเตอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน พร้อมกับพาทีมเป็นแชมป์ของเดอะแชมเปี้ยนชิพ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และได้เลื่อนชั้นกลับสู่ Premier League ได้ภายในเวลาแค่ฤดูกาลเดียวแต่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูว่ากุนซือชาวอิตาเลียนเตรียมที่จะบอกลาทีมไปรับงานกับเชลซีแล้ว ทั้งนี้ Fox ถอนหลอกลองทำโพลขึ้นมาว่าแฟนบอลเลสเตอร์อยากได้ใครมาเป็นกุนซือคนใหม่มากที่สุด ซึ่งพอตเตอร์โผล่มาเป็นอันดับหนึ่งที่จำนวน ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยกาลอสกอบราวกุนซือเวสต์บอลอมวิทอันเบียนที่ซีซั่นล่าสุดพาทีมได้อันดับ ห้า ในเดอะแชมเปี้ยนชิพส่วนที่ สาม คือเดวิดมอยที่เพิ่งแยกทางกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาหมาดๆข่าวต่อมาเชลซีตกลงคว้าตัวมาเรสกานั่งแท่นกุนซือคนใหม่ เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอนโซมาเรสกาผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวสายซื้อขายนักเตะคนดัง โรมาโนโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าเชลซีได้บรรลุตกลงเงื่อนไขกับเอนโซมาเรสการรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ข้อตกลงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โดยสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเก้า เป็นเวลา ห้า ปี นอกจากนี้ยังมีออปชั่นขยายสัญญาออกไปได้จนถึงเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบ ตอนนี้เชลซีจะจ่ายค่าชดเชยในส่วนเกิน สิบ ล้านยูโรให้กับเลสเตอร์ซิตี้ส่วนการเซ็นสัญญาจะดำเนินการในเร็วๆนี้ เอนโซมาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียนวัย สี่สิบสี่ ปีเพิ่งสร้างผลงานพาจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพและเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นใน Premier League อังกฤษ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ ข่าวต่อมาแม็กเคนนาเตรียมดับลือต่อสัญญาอิปสวิช คีแรนแม็กเคนนาเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่อิปสวิชท่ามกลางข่าวโยงกับสโมสรต่างๆในช่วงที่ผ่านมา ผู้จัดการวัย สามสิบแปด ปีพาอิปสวิชเลื่อนชั้นสู่เวที Premier League อีกครั้งในฤดูกาลหน้าและช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมากลายเป็นกุนซือเนื้อที่สโมสรมากมายพยายามติดต่อไปให้ทำงานร่วมกัน หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดที่ใส่ชื่อแม็กเคนนาเป็นทางเลือกรวมถึงเชลซีแม้ว่าปัจจุบันจะลดความสนใจแต่เคยพิจารณากุนซือรายนี้แบบจริงจัง นอกจากนั้นไบรตันยังเป็นอีกทีมที่จริงจังในเรื่องนี้และพยายามหาทางติดต่อเพื่อหวังนำแม็กเคนนาไปทำงานแทนโรแบร์โตเดเซบี อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอโรมาโนเผยว่าแม็กเคนนาเตรียมปฏิเสธข้อเสนอจากไบรตันเพื่ออยู่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอิปสวิชต่อไปในฤดูกาลหน้า นอกจากนั้นเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ระบุว่ากุนซือชาวอังกฤษเตรียมลงสนามในสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับอิปสวิช หลังจากมีการหารือร่วมกับบอร์ดบริหาร ซึ่งทิศทางต่างๆเป็นไปด้วยดีและกำลังจะสยบกระแสข่าวต่างๆในเร็วๆนี้ ข่าวต่อมานักบุญซื้อขาดฮาร์วูดเบลลิสจากเรือ เทเลอร์ฮาร์วูดเบลลิสกลายเป็นสมาชิกของเซาแฮมป์ตันสโมสรน้องใหม่ Premier League ซีซั่นหน้าอย่างเป็นทางการแล้วหลังซื้อขาดจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เซาแฮมป์ตันสโมสรสุดท้ายที่ยืนยันการเป็นสมาชิก Premier League ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซ็นสัญญาถาวรกับฮาร์วูดเบลลิส เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเดอะเซนเลื่อนชั้นในฐานะผู้ชนะรอบเพลย์ออฟของแชมเปี้ยนชิพซีซั่นนี้ ฮาร์วูดเบลลิสย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมเซาแฮมป์ตันด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โดยมีเงื่อนไขที่เป็นข้อบังคับซื้อขาดหากสามารถเลื่อนชั้นสู่ Premier League ได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ออปชั่นดังกล่าวถูกเปิดใช้งานและการย้ายทีมค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์จึงเกิดขึ้น สำหรับฮาร์วูดเบลลิสเป็นกำลังหลักของผู้จัดการทีมรัสเซลมาตินที่ใช้งานในฐานะตัวจริงเกมแชมเปี้ยนชิพไปมากถึง สี่สิบ เกมและจะยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับสำหรับการลุยศึก Premier League ซีซั่นหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งนี้ปราการหลังวัย ยี่สิบสอง ปีก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ แต่เป็นเรื่องยากที่จะได้รับโอกาสลงสนามมีเพียงการลงเล่นในบอลถ้วยไป แปด เกมและยังไม่เคยลงเล่นเกม Premier League มาก่อนเลยเพราะก่อนหน้านี้ถูกปล่อยตัวให้แบล็กเบิร์น อันเดอร์เลช สต็อก เบิร์นลี่ยืมใช้งานเช่นเดียวกับเซาแฮมป์ตัน ข่าวต่อมาลีดเสี่ยงทีมแตกหลังพลาดเลื่อนชั้น ลีดยูไนเต็ดกำลังเผชิญสถานการณ์เสี่ยงทีมแตก หลังจากความล้มเหลวในรอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟที่ทำให้พลาดคว้าตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นสู่ Premier League เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าลีดยูไนเต็ดกำลังเผชิญสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอาจเสียกำลังหลักของทีมไปในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังจากความพ่ายแพ้ต่อเซาแฮมป์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง รอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟที่ส่งผลให้ต้องเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพต่อไปในฤดูกาลหน้า ลีดมีโอกาสงามๆที่จะเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้และอิปสวิชทาวน์แบบคู่ขี้สูสีแต่เกิดไปสะดุดขาตัวเองหลายเกมในช่วงท้ายซีซั่นทำให้ต้องหล่นลงมาจบอันดับสามและในรอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟที่สนามเวมบลีย์ก็แพ้ต่อเซาแฮมป์ตันทีมอันดับสี่ไปศูนย์ต่อหนึ่ง ตามรายงานระบุว่าคริสเซนซิโอซัมเมอร์วินเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักที่ถูกจับตามองจากสโมสร Premier League เช่นเดียวกับอาชีเกรกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ถูกจับเล่นแบ็คขวาหลายเกมในฤดูกาลนี้ นอกจากสองคนนี้แล้ววินฟรีดยอนโตก็เป็นอีกคนที่อาจย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังจากปีที่แล้วเคยเรียกร้องต้นสังกัดขอย้ายทีมมาแล้วตอนที่เพิ่งตกชั้นจาก Premier League ใหม่ๆแต่การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น ข่าวต่อมาสิงห์เสนอบทบาททายาติอาโกมาใจโทซิน สโมสรเชลซีโดดเข้าร่วมวงแย่งตัวโทซิน อดาราบิโยกองหลังที่กำลังจะหมดสัญญาจากฟูแล่ม โดยเสนอบทบาทตัวแทนติอาโกซินวา เพื่อโน้มน้าวแข้งผู้ดีตัดหน้าอีกสองค่ายที่หมายตาเช่นกันทั้งนิวคาสเซิลหรือท็อตแนมฮอสเปอร์ รายงานจากสกายสปอร์ตว่าติอาโกหมดสัญญาเตรียมแยกทางจากสแตฟอร์ดบริดจ์สิ้นมิถุนายนนี้ ด้านเทรโวชาโลบาอาจโดนขายออกเพราะกุนซือที่คุ้มกลาหัวอย่างมอริซิโอโปเชติโนไม่อยู่แล้ว ดังนั้นโควต้าเซนเตอร์แบ็กว่างอย่างน้อยหนึ่งที่พอดีสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งจะหมดสัญญาออกจากคราเวนคอตเทจเช่นกัน โดยสิ่งที่ทำให้เชลซีมีเปรียบในการโน้มน้าวคือทำเลยังตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของกรุงลอนดอนละแวกเดียวกับฟูแล่ม จึงอาศัยบ้านเดิมต่อได้ อย่างไรก็ตามอดาราบิโยยังไม่ปักใจเลือกสิงห์บลูจนกว่าได้ความชัดเจนเรื่องเฮดโค้ชใหม่แล้วมีแผนงานอย่างไรหากเอาเขาไปร่วมทัพ คู่ขนานไปพร้อมๆกันนั้นตัวแทนของเซนเตอร์แบ็กซ้ายหกฟุตห้านิ้วก็เจรจากับสาลิกาดงถึงโอกาสที่จะร่วมทัพแบบฟรีเอเยนแต่ยอดทีมแห่งไทยสายเป็นรองเชลซีในแง่ค่าจ้างที่เสนอได้รวมถึงไร้เกมชิงแชมป์สโมสรยุโรปให้แข่ง ทางด้านสเปอร์สเป็นข่าวกับอดีตเด็กปั้นแมนซิตี้รายนี้มานานแล้วแต่แค่จดจดจ้องจ้องยังไร้ท่าทีจริงจังหรือนัดหารือนอกรอบ กว่าสี่ฤดูกาลที่ย้ายจากเรือใบสีฟ้ามาอยู่ฟูแล่มโทซินเล่นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดทำได้ห้าประตู ข่าวสุดท้ายสี่แข้ง Premier League ติดทีมยอดเยี่ยมยุโรปฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่นักเตะจาก Premier League อังกฤษพาเรตติดทีมยอดเยี่ยมยุโรปฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ส่วนศึก Premier League ฤดูกาลนี้ทุบสถิติยิงประตูสูงสุดตลอดกาล สเก้าสิบเพจฟุตบอลชื่อดังได้ทำการจัดทีมผู้เล่นยอดเยี่ยมยุโรปประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โดยใช้คะแนนเฉลี่ยรวมจากเกมที่นักเตะลงสนามเป็นตัวชี้วัด ผลปรากฏว่า Premier League อังกฤษเป็นลีกที่มีนักเตะติดโผเข้ามามากที่สุดถึงสี่คนไล่ตั้งแต่โรดริกับฟิลโฟเดนสองนักเตะจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์ลีกเฟอร์กิลฟานไดปราการหลังจาก liverpool ทีมแชมป์คาราบาวคัพและบูกาโยซาก้าตัวรุกจากปืนใหญ่อาร์เซนอลรองแชมป์ลีก ส่วนบุนเดสลีกาเยอรมัน กันโชเซเรียอาอิตาลีและลีกเอิงฝรั่งเศสติดโผเข้ามาลีกละสองคน โดยบุนเดสลีกาเป็นแฮร์รี่เคนดาวยิงยุโรปจากบาเยิร์นมิวนิกกับอเล็กกริมันโดแบ็กซ้ายจอมบุกจากเลเวอร์คูเซ่นทีมแชมป์ส่วนกันโชมีมิเคเลดิเกรกอาริโอผู้รักษาประตูจอมหนึบจากมอนซากับอเลซานโดรนบาโตนี่ประการหลังทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานทีมแชมป์ลีกและลีกเอิงเป็นสองนักเตะจากปารีสแซงแชกแมงอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสกับอาชราฟฮาคิมีแบ็กขวาจอมบุกชาวโมนออกโก ขณะที่อีกตำแหน่งเป็นของจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดที่เป็นนักเตะจากลาลิกาสเปนเพียงคนเดียวที่ติดโผเข้ามาสู่ทีมชุดนี้ นอกจากจะมีนักเตะติดทีมเข้ามาสู่ทีมยอดเยี่ยมยุโรปมากที่สุดแล้ว ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ Premier League อังกฤษ ยังทุบสถิติยิงประตูรวมกันในลีกมากที่สุดตลอดกาลอีกด้วยหลัง ยี่สิบ สโมสรช่วยกันยิงไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ประตูทำลายสถิติเดิมที่ทำไว้เมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ประตูโดยเกมที่ยิงกันเยอะที่สุดคือเกมที่นิวคาสเซิลบุกถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แปดต่อศูนย์ เชลซีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อสี่ และนิวคาสเซิลเสมอลูตัน สี่ต่อสี่ นี่คือสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ